สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้พุธที่ 7 กันยายน ฟุตบอลถ้วยยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยังมีให้ลุ้นกัน 8 คู่ด้วยกัน นัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ โดยกลุ่ม C ถือว่าเป็นกลุ่มแข็งเลยนะครับ กลุ่มที่เรียกว่า Group of Death วันนี้บัยเยิร์นมิวนิกเจอกับอินเตอร์มิลาน โดยอินเตอร์เป็นเจ้าถิ่นนะครับ อินเตอร์ ทีมรองแชมป์เกาโชเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเจอกับแชมป์บุนเดสลีกา จากเยอรมันนะครับ สองทีมก็ถือว่าผลงานมีสะดุดบ้างนะครับ อย่างนัดล่าสุดของบาเยิร์นก็ สะดุดเสมอกับอูนิโอนเบอร์ลิน ส่วน อินเตอร์เจ้าถิ่น ทำศึกดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานแพ้เอซีมิลานไป นะครับ ความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมวันนี้อินเตอร์จะไม่มี ดาวแบกรวมทั้งกาเบรียล บราซาวที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วน บาเยิร์นจะไม่มีบูนาซา แต่ว่า ผู้เล่นหลักๆนั้นพร้อมนะครับ ทั้งสองทีมถือว่าพร้อมน่าจะสู้กันได้อย่างสนุกสูสี โดยที่เคยเจอกันมาแล้วนะครับ เจอกันมาแล้วในรายการนี้ ซึ่งส่วนใหญ่บาเยิร์นจะ มีผลที่เหนือกว่า นะครับอย่าง อินเตอร์มิลานฤดูกาลที่แล้วก็ตกรอบ 16 ทีม ส่วนบาเยิร์นนั้น ประสบความสำเร็จในแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่า วันนี้ก็เลยมองไปที่แม้อินเตอร์จะเป็นเจ้าถิ่น แต่ว่าบาเยิร์นนะครับบาเยิร์น มีดีพอแนวรุกที่ถือว่ามีความเร็วจัดจ้านได้มาเน่ มาเป็นตัวชูโรงด้วย น่าจะ มีแต้มนะครับ1หรือว่า 3 คะแนน และถ้าเลือกทีมชนะยังมองไปที่ บาเยิร์นมิวนิกครับมีโอกาสบุกมาเฉือนอินเตอร์ได้ถึงถิ่น สำหรับทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ที่แฟนเพจแอดดี้วิรศักดิ์รวมทั้ง Line แอดไปที่ 888 AD ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ